One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะนะคะเพจดูดวงหมอฟ้าพยากรณ์นะคะรับทำนายไพ่ยิปซีพร้อมกับเปลี่ยนเบอร์มือถือเบอร์มงคลให้ตรงกับดวงชะตานะคะวันนี้มาเช็คดวงประจำวันที่ 27 มีนาคมนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์นะคะเป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หมอฟ้าด้วยนะคะใบแรกนะคะวันเสาร์นะคะการเงินดีนะคะขึ้น9เหรียญเลยนะคะการเก็บดอกออกผลเก็บผลผลิตของตัวเราในวันนี้มีโอกาสรับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่วันนี้มีแต่คนอิจฉานะคะเนื่องจากว่าได้ไพ่เศรษฐีนีขึ้นมาเลยใบแรกนะคะใบต่อมาค่ะการงานมั่นคงอย่างที่บอกแล้วนะคะเป็นงานเป็นเหรียญที่มันได้มาจากการเก็บเกี่ยวไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้านนะที่ดินอสังหาหรือธุรกิจกิจการนะคะที่เราทำไว้นั่นเองนะคะจะเกิดดอกออกผลในวันนี้นะคะมีบ้านอยากได้บ้านมีรถอยากซื้อรถก็มีโอกาสได้ด้วยนะคะ7เหรียญขึ้นนะคะยิ่งทำยิ่งได้มากในเรื่องของการเงินนะคะครอบครัวมีความสุขมีความรักที่ดีคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจนะคะ6เหรียญมีโอกาสที่รวยแล้วมีคนอิจฉาแล้วมีคนพูดถึงเราในทางที่แบบว่าดีแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เป็นธรรมดาที่อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือหรือมายืมเงินเรานั่นเองนะคะก็เพราะฉะนั้นก็บริจาคก่อนที่เขาจะมายืมแล้วกันนะคะเพราะว่าถ้าคนยืมเงินเนี่ยโอกาสที่มันจะได้คืนเนี่ยเราไม่รู้ว่าจะได้คืนไหมแต่ถ้าทำบุญทำทานไปเลยนะคะก็มีโอกาสได้บุญนะคะได้ความดีได้ความปรารถนาดีกลับแทนมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นดวงดีในเรื่องของการงานนะคะการงานมั่นคงกิจการสามารถสืบต่อกิจการจากครอบครัวได้นะคะแล้วก็มีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ดีนะคะการงานการเงินค่ะเก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้อีกนะคะการงานการลงทุนงานที่ทำอยู่มีผลกำไรเกิดขึ้นนะคะยิ่งทำก็ยิ่งได้มีความสามารถเยอะนะคะในเรื่องของการเงินเนาะในเรื่องของความรักค่ะคนโสดมีโอกาสเจอคนที่ถูกใจสำหรับพ่อม่ายแม่ม่ายนะคะอาจจะได้มาเจอกันในช่วงวันนี้นะคะ6เหรียญขึ้นนะคะก็แปลว่ามีเรื่องของโอกาสที่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือหรืออยากจะมีความรักมีครอบครัวที่ดีก็พากันไปทำบุญสักเล็กน้อยเพื่อเป็นการแก้เคล็ดนะคะแทนที่เราจะเสียเงินฟรีๆให้กับบุคคลอื่นหรือการช่วยเหลือคนอื่นก็เอาเงินนั้นนะคะมาต่อยอดมาทำบุญนะคะเพื่อเสริมความรักหรือเสริมทำให้ครอบครัวหรือการงานเรามั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะก็ดีนะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ